หมามาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เสร็จแล้วน้องหมามาตัดทรงเท็ดดี้นะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวงวิน เรารับหมดนะ ขอบคุณค่ะ
จะเป็นขนที่อยู่หลังใบหูนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติเจ้าของไม่แปรงมันจะเป็นก้อนแบบนี้ ซึ่งก้อนแน่นขนาดนี้มันจะไม่สามารถที่จะสางขนออกได้นะคะ มันจะต้องตัดสั้นไปเลย แล้วมันก็จะดูแหว่งเป็นทั้งสองข้างเลย น้องค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยอมให้สางขนนะคะ ตัวพี่ช่างเองก็น้องก็ไม่ยอมเช่นกันนะ ตัดออกมันก็จะแหว่งๆนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะว่า ตัดแล้วก็จะเอาให้สวยที่สุดเท่าที่พี่ช่างจะทำให้ได้เนาะ ตัดออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นก้อนเลย
หมามาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
หลังจากอาบน้ำนะครับ เป่าขนให้แห้งแล้วนะครับ พี่ช่างก็จะมาแต่งขนละเอียดกันอีกทีหนึ่ง รอบแรกนะพี่ช่าง สางขนแล้วก็ตีขนฟูนะครับ ตัดขนขึ้นทรงไว้ด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ อาบน้ำไดร์ขนแห้งแล้วก็มาแต่งละเอียดกันอีกทีนึงขนน้องจะ มีขนพันกันค่อนข้างลึกนะครับ เป็นขนสังกะตังชั้นในเลย ต้องหมั่นแปรงขนให้น้องนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตังนะครับ ขนจะได้ไม่พันกันไม่เป็นก้อน ถ้าเวลาสางจริงแล้วน้องก็ค่อนข้างจะเจ็บนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขนพันกันแล้วถ้าไม่สางออกก็จะต้องตัดขนสั้นนะ เมื่อพันกันแล้วก็จะมีวิธี 2 วิธีเท่านั้นที่เป็นวิธีแก้นะคือการสางออกหรือว่าวิธีที่2ก็คือการโกนขนสั้นและเลี้ยงขนใหม่นะครับ ถ้าไม่อยากให้น้อง ต้องสางขนแล้วมันจะค่อนข้างเจ็บ หรือว่าไม่อยากให้ตัดขนสั้นก็ต้องแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตัง เมื่อเป็นก้อนขนสังกะตังแล้วเนี่ยมันจะเก็บความอับชื้น อาบน้ำก็จะไม่สะอาดนะครับ แล้วก็ความอับชื้นที่อยู่กับขนสังกะตังนั้นจะทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังทำให้เกิดโรคผิวหนังเป็นพวกเชื้อราได้นะครับ เป็นผื่นแดงผื่นคันได้ง่าย ควรจะ แปรงขนให้น้องนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ
เสร็จแล้วน้องหมามาตัดทรงเท็ดดี้นะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวงวิน เรารับหมดนะ ขอบคุณค่ะ
นะคะมาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
พี่ช่างกำลังตัดขนละเอียดให้น้องอีกทีหนึ่งนะครับ ทรงหมีเท็ดดี้นะ ตัดด้วยกรรไกรทั้งตัว อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 640 4443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วัน และได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วน้องหมามาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์นะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมาขอค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะคะ ขอบคุณค่ะน้องอยากกลับบ้านแล้ว